ลองชิมรสชาติ กินซะเสียยี่ห้อเลย
ชุ่มคอมากเลย
เห็นไหมฮะ
น้ำริทอร่อยมาก เธอ เอาล่ะ หลังจาก3 ปีที่ ได้รักกันมากับบรรดาแฟนคลับนะฮะ
ครับนี่เข้าพิธีการใช่ไหมฮะเข้างานเราแล้ว
เขางานนี้เราเขาจะคุยกันคือเรื่องของเรื่องวันนี้เนี่ย
อ๋อนั่งคุยกันฮะ
แฟนคลับเขาฝากคำถามมาหลายคำถามมาก
ครับ
เยอะจนพี่รู้สึกว่าเขาควรจะมาถามเองนะ <laughs> คำถามแรกก่อนเลยเบเบคำถามจากแฟนคลับ
ฮะ
สบายดีไหม
อ๋อ สบายดีไหม ใครถามเนี่ย
เขาเนี่ยสบายดีไหม
เห็นริทน้ำมูกไหลตัวร้อยไหมครับ อ๋อไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้น
สบายดีครับสบายดีนะฮะครับสบายดีครับ
คิดถึงแฟนคลับบ้างไหมไม่ได้เจอกันนาน
คำถามนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ต้องตอบก็ได้ นะฮะ มันไม่ได้ดูกันที่คำพูดครับมันดูกันที่ ใช่ครับพี่หัวใจผิดด้าน
อะไรนะ
ด้านซ้ายครับหัวใจ
ชี้ ทำไมต้องชี้ตรงว่าชี้เฉียงมันโดนมาถึงเองแหละ
อ๋อ ได้พี่
ต่อไปนะ
ตามหลักฟิสิกส์พี่เลยครับ
ในปีนี้หลังจากทุกปีที่ผ่านมา2
ฮะ
ปีที่เรารู้จักกันมาก็มีโครงการในวันเกิดที่ก็ทำบุญมาโดยตลอดปีนี้วันเกิดปีนี้ทำบุญที่ไหนอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ใช่ ใช่ครับ ที่นี่ฮะ
ที่นี่นะฮะรายได้เอาไปที่ไหนฮะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่ที่ที่เกิดบุญที่ที่มันจะไปได้บุญน่ะ
อ๋อ คือ นี่ครับวันนี้เราก็คือเริ่มกันตั้งแต่ตอนเช้าเนาะก็ไปเหมือนกับเยี่ยมพี่ๆทหารเดี๋ยวเล่าตอนเช้าให้ฟังก่อนนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนไม่ได้ฮะ
อะไรครับเมมกล้องหมดแล้วฮะ ถ่ายหมดแล้วอ่ะ
ไม่น่าจะใช่ประการนั้นนะฮะ
ครับ
ก็เมื่อเช้าก็ ไปเยี่ยมพี่ๆทหารนะฮะก็คือตอนแรกก็คิดว่าจะแบบไปแบบล้านลาพี่ก็จะล้านลาไปแบบหาพี่เขาอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บล้านลาไม่ออกแบบคือแบบก็น่าสงสารเขา
แต่ละท่านก็เจ็บป่วยมาจากกัน
บาง ใช่ถ้าไม่ป่วยไม่น่าเข้าโรงพยาบาลนะ
อ๋อ รู้ว่าเขาป่วย แต่เขาป่วยจากอะไรกันมา
อ๋อ
แกฟังฉันชั้นเดียวตลอดเลย
ไม่คือแต่ละคนเขาก็แบบน่าสงสารเพราะว่าเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่อะไรเงี้ยแล้ว
นั่นแหละคือประเด็น
อ๋อ เขาปฏิบัติหน้าที่แล้วคราวนี้คือเหมือนกับว่าแบบโดนระเบิดส่วนใหญ่จะโดนระเบิด
อืม
บางคนแบบก็ขาขาดบางคนก็กระดูกหักอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าบางคนก็เป็นพลทหารอะไรเงี้ยอายุน้อยกว่านี้ก็มี21 22 ปีอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นพลทหารแล้วแบบไปล้าง
อืม
อาวุธนะล้างอาวุธแล้ว
อืม ใช่ งั้นพยายามส่งคำถามมา
ใช่
เป็นคำถามต่อไปเดี๋ยวคุณแม่ช่วยแปลให้ด้วยนะ
ครับ ฮะก็คือไปล้างอาวุธเงี้ยแล้วแบบก็ระเบิดมันแบบดันปุ้มใส่มืออะไรเงี้ยก็มีอย่างเงี้ย
ถ้าคนกรุงเทพจะเรียกว่าบึ้ม แถวร้อยเอ็ดเรียก แถวร้อยเอ็ดเรียกมันปูม นอกจากทางด้านการแพทย์และภาษาศาสตร์อันดับหนึ่ง
ไม่ใช่วันนี้เราเล่น
ระเบิดมันปูมใส่มือ ว่ามาก
แฟนครับ
ครับ
สองดอกแล้วนะครับวันนี้ ไม่วันนี้เราไม่ใช่ริทเดอะสตาร์วันนี้เราเป็นริทเรืองฤทธิ์สิริพานิช
อืม
เราเป็น
อ่า
เราตัดภาพลักษณ์บนเวทีเอาไว้ก่อน
อ่า
เราบ้านๆของเรานี่แหละ
อืม
มันปูม
คือว่าพลทหารเสร็จแล้วมันปูมมัน
เนี่ยแม่จะได้แต่โป่งมากเลย
ปูม คืออย่าลึกหลายสิวะเนี่ย
นี่คุณวันนี้เข้ามาตีมนักแท้เหนือกาลเวลาเนี่ย
อ่า
คุณชายนะเนี่ย
โอ้นี่แม่นผู้ชายบ่
แม่เหรอครับ เดี๋ยว
มีหน้า
เอา
คือแต่งตัวดีแท้
แล้วเอาตามตรงไหม
อะไร
ไม่ได้ดู
<laughs>
รู้จักคนเดียวคุณชายหมอนั่นแหละ
อ่า
ที่เหลือไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วนอกจากนั้นก็ยังจะสมทบทุนที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดด้วยอืม
อ๋อใช่ครับเป็นไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับก็คือ
อืม
ตั้งใจว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่นอนลม
อ่า
ที่นอนลมนะครับที่แบบว่าคือมันจะช่วยป้องกันในเรื่องคือคนไข้ที่ผู้ป่วย
ขยับตัวไม่ได้
ใช่ผู้ป่วยหนักหรือว่าผู้ป่วยสูงอายุไงที่เขาจะ
อืม
ขยับตัวลำบากอย่างเงี้ยมันจะ
คือเขาจะต้องนอนอยู่ บนที่นอนแล้วถ้าเกิดที่นอนเนี่ยเป็นที่นอนธรรมดาทั่วไปเนี่ยเขาจะนอนทับหลังก็อยู่ตลอดเวลา
บนที่นอน ใช่เขาเรียกว่าเบสซอร์
Sorry again.
Bed sore
Is a bed sore
เอา synonym ไหมครับ
อะไรนะ
synonym
Synonym
pressure sore ครับได้เหมือนกันเรียกได้สอง อย่าง
pressure sore นะก็เหมือนกับซออู้บ้านเรา
ครับ ไม่ใช่ sore S O R E
อ๋อฮะแปลว่าแผลกดทับแมนบอก
นะครับ bed sore แผลกดทับใช่ครับก็คือเหมือนกับว่าเรานอนอยู่กับที่แล้วแบบมัน
เลือดมาเดิน
ประมาณนั้นแหละมั้ง
หลายภาษาเลยนะเลือดแล้วก็เลือดเดินแล้วก็ทำให้เกิดแผลกดทับจากอาการป่วยธรรมดาที่ต้องนอนเฉยๆเนี่ยกลายเป็นว่าแผลกดทับเนี่ยจะทำให้ถึงขั้นชีวิตได้
ใช่ครับ เขาเรียกว่าเป็น complication ของการป่วย
complication ของ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปสมัครเรียนแพทย์แล้ว วันนี้ได้เยอะเหลือเกิน ก็จะช่วยในส่วนนั้นหน่อย
ใช่ใช่ครับ
ที่อ่านในเจอสคริปต์ว่ามีตุ๊กตายางมีเสียงไปแจกด้วย
จริงๆชื่อมันไม่ค่อยเพอเนาะ
เสียงมันเสียงไงโอ้อย่างนี้เหรอ พี่เล่นตุ๊กตามาหลายแบบมากมันมีแอะอย่างนี้มีแต่ว่าตุ๊กตาเขย่าเขย่าถ้าแบบไป เสียงมันเป็นยังไง
เปลี่ยนพิธีกรที่
<laughs> ตุ๊กตา
ไม่ใช่เป็นคือหน้าที่ฟังก์ชันจะเป็นอย่างนี้คือตุ๊กตาในนี้เอาไว้บีบ แล้วเวลาแบบเหมือนว่า
อ๋อไม่บีบเหรอ จบการคนละอย่างกับที่คิดไว้เลย นึกว่าเอาไว้ลอยน้ำเล่น
อ๋อแล้วตุ๊กตาเป็ด
ตุ๊กตาเป็ด มีเสียงเพื่อ
เพื่อเรียก
อ๋อ
พยาบาลในยามฉุกเฉินอี
พยาบาลมันมีเสียงเป็นยังไง
มันเสียงเป็นงั้นเหรอพี่
เสียงมันเป็นยังไง
รู้สึกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เสียงไง
ฮะ
อ๋อ
มีตัวอย่าง
เคยเห็นที่แถวๆเนี่ยหลังกระทรวงมันมีลูกไก่อะที่บีบแล้ว
อันนั้นเดี๋ยวคนไข้เตียงอื่นตกใจ
นึกว่าเป็นอย่างนั้น
เอาเรียกเบาๆพอไม่จริงมันก็คือตุ๊กตาที่เราบีบกันธรรมดาแหละนะแต่ว่าคือเหมือนกับว่าทางการแพทย์เขาก็พยายามคิดอะไรที่มันแบบประหยัดแล้วก็ช่วยเหลือชีวิตคนได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ